เรามีความเชื่อว่าเด็กเนี่ยจะเรียนรู้ได้ดีที่สุดนะคะ ก็ต่อเมื่อที่เขาอยากจะรู้ หรือว่าเขาสงสัยเขาอยากจะหาคำตอบ นวัตกรรมบ้านปลาดาวนะคะมีทั้งหมด สาม ส่วนด้วยกันนะคะ อันแรกเนี่ยก็คือ PBL นะคะที่เราเรียกว่าเป็นนวัตกรรม problem based learning นะคะโดยใช้กระบวนการ เอ ดี ซี อาร์ อันที่สองนะคะก็คือกระบวนการ STEAM Design Process นะคะอันนี้เราใช้ในโครงการ Starfish Maker นะคะส่วนที่สามเนี่ยนวัตกรรมบ้านปลาดาว สาม อาร์ เนี่ยค่ะก็จะถูกแบ่งออกเป็น สาม วิชาด้วยกันนะคะก็คือภาษาไทยนะคะภาษาอังกฤษหรือที่เราเรียกว่า Thaiglish นะคะเป็นผสมคำระหว่างภาษาไทยกับภาษาอังกฤษ และส่วนที่สามก็คือคณิตศาสตร์ค่ะ นวัตกรรมของเราเนี่ยเรามุ่งเน้นให้เด็กเนี่ยสามารถที่จะอ่านออกเขียนได้ แล้วก็คิดเลขเป็นนะโดยผ่านกระบวนการ Active Learning
สาม สี่ ห้า
เราอยากจะให้เด็กๆเนี่ยเขาได้สร้างความแตกต่างจากสิ่งที่เด็กได้เรียนรู้มานะคะเขาอาจจะต้องไป แบ่งปันนะคะการเรียนรู้ของเขาเนี่ยให้กับชุมชน ไม่ว่าจะเป็นชุมชนในโรงเรียนนะคะจะเป็นน้องในโรงเรียนรุ่นพี่หรือว่าผู้ปกครองเองนะคะหรือแม้กระทั่งชุมชนที่อยู่ภายนอกเขาอาจจะไปค้นพบ วิธีการแก้ไขปัญหาบางอย่างเขาอยากจะเอามาแบ่งปันกับคนข้างนอกนะคะเพื่อทำให้สังคมที่ที่เขาอยู่เนี่ยค่ะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ตัวนวัตกรรมบ้านปลาดาวทั้งหมดนะส่งเสริมให้เด็กนะคะมีความมั่นใจก็เป็นเจ้าของการเรียนรู้ของเขาเอง ทั้งหมดเนี่ยค่ะในกระบวนการทั้งหมดเนี่ยทำให้เด็กๆเนี่ยเขามีลักษณะมีความเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์ สามารถที่จะคิดค้นนวัตกรรมต่างๆได้ เด็กๆสามารถที่จะเรียนรู้ในการทำงานเป็นทีม เป็นผู้นำแล้วก็เป็นผู้ตาม เพราะว่าการที่ทำงานของเด็กๆอะค่ะเราไม่ได้จัดกลุ่มให้เขาทำ เพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กเขาจะสามารถทำงานตามที่เขารู้สึกว่าเขาจำเป็นที่จะต้องทำกับเพื่อนบางกลุ่มหรือบางคนได้